น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น
เมื่อวันที่ห้าตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าดร.เอกพันธ์อินใจเอื้อนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี
เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน จะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกัน
มอบหมายให้ นายมนัสพงศ์
จะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
พรหมวิสิฐพงศ์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน วางแนวกระสอบทราย
น้ำใจทน
ตีแนวป้องกันน้ำ ณ บริเวณใต้สะพานอาชาสีหมอก
รวมแก้ปัญหา น้ำเหนือไหลบ่า นาไหลลมจม ดินโคลนถล่ม ทลายลุ่มเจ้าพระยา ท่าจีนปิงวัง ยมน่านยันโค้งชีมู น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทย